เมื่อทุกความ smart มารวมกันที่นี่ โมดิวิลล่า ทาวน์โฮมแนวคิดใหม่ที่พลิกมิติการอยู่อาศัย สู่การใช้ชีวิตในแบบ Smart Life Smart Home ทันสมัยทั้งดีไซน์ และตอบรับทุกไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิต smart Smart Space จัดสรรพื้นที่ส่วนกลางให้แตกต่างอย่างมีสไตล์ Smart Club Clubhouse ดีไซน์ smart พร้อมสระว่ายน้ำ Smart Security มอบความอุ่นใจกับระบบรักษาความปลอดภัยทันสมัย ทั้งในบ้านและนอกบ้าน Smart Village ตอบรับ Smart Lifestyle ให้เชื่อมต่อโลกออนไลน์ได้ทุกที่ทุกเวลา Smart Location เลือกได้ใน 6 ทำเลศักยภาพ โมดิวิลล่าชัยพฤกษ์ บางบัวทอง ปิ่นเกล้า ลาดกระบัง บางนา และเพชรเกษม 69 พลาดไม่ได้กับ Smart Package ให้คุณได้เป็นเจ้าของง่ายขึ้น ด้วยข้อเสนอสุดพิเศษ Modi Villa Change to Smart Life จาก Property Perfect.